น้องนัทนะคนนี้
น้องนัทนะครับ
น้องนัทนะแล้วก็โกวิทนะคุณโกวิทต่อนะครับ
นะ โกวิทครับโกวิท
มือลงเวลาเดินครับ
เอาละครับ น้องนัท
เริ่ม
เอาแล้วความมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ที่นี่แล้วครับโอ้โหมาเลยนั่นนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงบรรเลงนะครับความมันสะใจเอาแล้วนี่นะโอ้โหนะครับนี่นะเออนะครับบินไม่หยุดเลยนะครับนี่นะ
ตรง ตรงนี้ เฮ้ย โอ้
พับท่าไปเรื่อยๆโอ้โหดีมากเลยน้อง
แม่
นี่นะครับโอ้โหนะครับไม่มีหยุดไม่มียั้งนะครับนี่นะฮะโอ้โหนะครับ
พอ
ทุกท่าบิน
พอแรงๆอย่างนี้แบตเตอรี่เจมอีกแล้ว
โอ้โหนะครับ แสดงว่าฝึกมาดี นี่นะครับดูนะครับนี่นะครับมีหยุดหายใจด้วยอ้า
สวยงาม
เอาแล้วครับสวยงามนะครับนะ ครับเดี๋ยวดูตอนบูนะครับนี่นะครับเต็มสายบูนะครับนี่นะครับเริ่มแล้วครับโอ้โหนะฮะ
เอ้ ย เอ้ยสูงไปลงไปอีก
นี่นะครับมีหายใจนิดหนึ่งนะครับบูตลอดนะครับช่วงนี้นะครับดูแล้วไม่ธรรมดานี่นะครับโอ้โหนะครับสูงไปลงไปนิดนึงอีกหน่อยหนึ่งอ้า
เอ้ย
วอ้าวต้องอย่างนั้นเลยนี่นะครับโอ้โห ป่า เออโอ้โห นี่นะครับความมันสะใจต้องมอเตอร์จัดให้ท่านแล้วครับโอ้โหนะครับทุกลีลาท่าบินนะครับนะครับน้องนะครับน้องนัทจัดไปแล้วนะครับโอ้โห เออเออ
โอ้ย
ยังสูงอยู่เออเออนะครับ
ยังฮะกรรมการยังนิ่งอยู่ฮะ
นี่นะครับความเข้มข้นนะครับมาเรื่อยๆนะครับนี่นะครับโอ้ยนิ่งไว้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 โอ้โห
เอ้ย
ว้า
กรรมการกรรมการยังไม่ขยับนะฮะยังนิ่งอยู่ฮะ
โอ้โห กรรมการทำไมไม่เขียนคะแนนนิ่งเลย
ยังนิ่งอยู่ฮะยังไม่เร้าใจเท่าไหร่
โอ้ย
เออ
นี่ครับมาแล้ว
เออโอ้ยโอ
เอ้ ย้
ย
โอ้ย
เอาแล้ว
เอาอีก โอ้ยเอาอีก
กรรมการบอกเห็นไม่ชัดนะขออีกทีฮะ
แหม อยากดูซ้ำ
มาอีกทีฮะ
นี่นะโอ้โห
เออ เมื่อสักครู่กรรมการตกใจฮะ
อ้าว กรรมการตกใจใส่กันเต็มเลยไง โอ้โหเออ
มา
เออ
เอาอีก
เออ เอออีก อีก
เออเอ้
อีก
ย
อีกโอ้
โอ้ย
ยอันนี้มือด้วยครับ
อ่า
ต่อไป
โกวิทครับ
โกวิทวัฒนกุล